สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆทุกคน วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับครูตุ๊กตาอัญชลีแก้วจันเพชร ผู้ช่วยครูประจำชั้นชั้นเตรียมอนุบาลห้องที่ 3 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมาอำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยองค่ะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 15 แล้วนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ บ้านสุขสันต์ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหากันนะคะ เด็กๆ เราไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะก่อนค่ะ
โอ้เธอคนดี โอ้เธอคนดี บอกทีสิบ้านอยู่ไหน บ้านฉันนั้นอยู่ไม่ไกล มันทำด้วยไม้ไม่ไกลหรอกนะ ยูฮูฮูลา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 ยูฮูฮูลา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  ยูฮูฮูลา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 
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ ทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันไปแล้ว เด็กๆ ทราบไหมคะว่า ความหมายของบ้านและประโยชน์ของบ้านนั้นคืออะไร บ้านนะคะ คือที่อยู่อาศัยของคนในครอบครัว เป็นที่ให้ความรัก ความอบอุ่น และบ้านนะคะ ยังช่วยป้องกันแสงแดด และฝนให้กับเราด้วยนะคะ และต่อมาค่ะ ประเภทของบ้านและส่วนประกอบของบ้านนะคะ เด็กๆ อยากทราบไหมคะว่า มีอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆ อยากรู้ เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เด็กๆ ทราบไหมคะว่า ประเภทของบ้านมีอะไรบ้าง ประเภทของบ้านนะคะ มีด้วยกันหลายประเภทเลยนะคะ อย่างเช่น บ้านไม้ บ้านปูน บ้านปูนนะคะ จะมีทั้งชั้นเดียวและ2ชั้นนะคะ บ้านฟางค่ะ ต่อมานะคะ ส่วนประกอบของบ้านนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่า ส่วนประกอบของบ้านนั้นมีอะไรบ้าง 1. หลังคา หลังคาภาษาอังกฤษคือ roof หลังคานะคะ มีหน้าที่ป้องกันแสงแดด และป้องกันฝนให้กับเรานะคะ 2. ค่ะ หน้าต่างค่ะ หน้าต่างภาษาอังกฤษคือ window หน้าต่างมีไว้สำหรับรับแสงสว่าง และทำให้อากาศถ่ายเทให้กับบ้านเรานะคะ 3 ค่ะ ผนังบ้านค่ะ ผนังบ้านภาษาอังกฤษคือ wall ผนังบ้านนะคะ มีไว้สำหรับกั้นขอบเขต แบ่งสัดส่วนภายในบ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ 4 ค่ะ ประตู ประตูภาษาอังกฤษคือ door ประตูนะคะ เป็นช่องทางการเดินเข้าออกระหว่างบ้านค่ะ ต่อมานะคะ ห้องต่างๆภายในบ้านค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าห้องต่างๆภายในบ้านนั้นมีห้องอะไรบ้างนะคะ 1. ห้องครัว ห้องครัวภาษาอังกฤษคือ kitchen ห้องครัวมีไว้สำหรับทำอาหารและรับประทานอาหารค่ะ 2. ห้องนอน ห้องนอนภาษาอังกฤษคือ bedroom ห้องนอนมีไว้สำหรับพักผ่อนและก็นอนหลับนะคะ 3. ค่ะ ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำภาษาอังกฤษคือ bathroom ห้องน้ำนะคะ มีไว้สำหรับทำธุระส่วนตัว อย่างเช่น อาบน้ำ อุจจาระ และทำความสะอาดร่างกายนะคะ ห้องที่ 4 ค่ะ ห้องนั่งเล่นค่ะ ห้องนั่งเล่นภาษาอังกฤษคือ living room นะคะ มีไว้ทำกิจกรรมร่วมกับสมาชิกทุกๆคนภายในบ้านนะคะ อย่างเช่น การดูทีวี การฟังเพลงเป็นต้นนะคะ และกิจกรรมต่อไปนะคะ เด็กๆไปเรียนรู้กับครูมดได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกคน พบกับครูมดนางรัตนาสวัสดีครูประจำชั้นเตรียมอนุบาลห้องที่3ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับหมากอีกแล้วนะคะเมื่อสักครู่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะและส่วนประกอบต่างๆของบ้านกับครูตุ๊กตาไปแล้วใช่ไหมคะตอนนี้ครูมดจะมาสอนเกี่ยวกับบุคคลที่อาศัยอยู่ในบ้านค่ะซึ่งเราเรียกว่าครอบครัวค่ะเด็กๆทราบไหมคะว่าในครอบครัวนั้นต้องประกอบด้วยสมาชิกคือใครบ้างถ้ายังไม่ทราบไปดูกันค่ะ สมาชิกในครอบครัว พ่อ แม่ ลูก พ่อของพ่อเราจะเรียกว่าปู่ แม่ของพ่อเราจะเรียกว่าย่า พ่อของแม่เราจะเรียกว่าตา ส่วนแม่ของแม่เราจะเรียกว่ายาย ส่วนบางครอบครัวเป็นครอบครัวใหญ่ก็อาจจะมีลุง ป้า น้า อา หรือพี่น้องอยู่ร่วมกันหลายคนนะคะ ค่ะ เด็กๆคงทราบแล้วใช่ไหมคะ ว่าสมาชิกในครอบครัวของเราเนี่ยมีใครกันบ้าง ต่อไปครูมดจะมาบอกให้นะคะ ว่าแต่ละคนเนี่ยมีหน้าที่และต้องปฏิบัติตนอย่างไรบ้าง อย่างเช่น คุณปู่ คุณย่า คุณตาและคุณยายค่ะ มีหน้าที่ในการดูแลหลานๆค่ะ ส่วนคุณพ่อจะมีหน้าที่ในการออกไปทำงานนอกบ้านเพื่อที่จะหาเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวค่ะ รวมทั้งต้องคอยช่วยซ่อมแซมสิ่งที่ชำรุดภายในบ้านของเราด้วยนะคะ ส่วนคุณแม่มีหน้าที่ในเรื่องของการดูแลความเป็นอยู่ของทุกคนภายในบ้านเลยค่ะ ทั้งในเรื่องอาหารการกิน เรื่องการทำความสะอาดนะคะ และที่สำคัญต้องคอยดูแลอบรมสั่งสอนให้เด็กๆเป็นคนดีด้วยค่ะ สุดท้ายเลยก็คือ ลูกหรือเด็กๆนั่นเองค่ะ เด็กๆจะต้องตั้งใจเรียนหนังสือ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ เชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่นะคะ และที่สำคัญเด็กๆต้องช่วยงานบ้านเล็กๆน้อยๆที่สามารถปฏิบัติได้ด้วยนะคะ ซึ่งเราจะเรียกว่าการมีส่วนร่วมในครอบครัวค่ะ การมีส่วนร่วมในครอบครัวเนี่ยคือการทำกิจกรรมร่วมกันของคนในครอบครัว อย่างเช่น การดูแลรักษาต้นไม้ การทำสวนต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นกิจกรรมที่เป็นการสร้างความสามัคคีภายในครอบครัว ให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ช่วยกันดูแลและรักษาครอบครัวของเรา ให้ครอบครัวของเรามีความสุขนะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้ครูมดมีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ ชื่อเพลงว่าครอบครัวของฉัน แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาพบกับครูมดและครูตุ๊กตาใหม่นะคะ มาดูกันว่าครูมดและครูตุ๊กตามีอะไรมาฝากเด็กๆค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ครูมดและครูตุ๊กตาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปฟังเพลงค่ะ
ครอบครัวของฉันมี father คือพ่อ mother คือแม่ที่สุดแสนจะห่วงใย brother คือน้องชายและพี่ชายที่ใจดี sister ก็เหมือนกันคือน้องและพี่สาว Oh baby I see you oh baby I see you ครอบครัวของฉันมี father คือพ่อ mother คือแม่ที่สุดแสนจะห่วงใย brother คือน้องชายและพี่ชายที่ใจดี sister ก็เหมือนกันคือน้องและพี่สาว Oh baby I see you this is my family.